บุคคลไม่พอใจการเล่นความยินดี และกามสุขในโลกแล้ว ไม่เพ่งเล็งอยู่ เว้นจากฐานะแห่งการประดับ มีปกติกล่าวคำสัตย์ พึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนรแรดฉะนั้น ในอุเทศว่า การเล่น ความยินดี และกามสุขในโลก ในคำว่าการเล่น การเล่นมีสองอย่างคือ การเล่นทางกายหนึ่ง การเล่นทางวาจาหนึ่ง ละถึง นี้ชื่อว่าการเล่นทางกาย ละถึง นี้ชื่อว่าการเล่นทางวาจา ในคำว่าความยินดี คำว่าความยินดีนี้ เป็นคำกล่าวถึงความไม่เบื่อหน่าย คำว่ากามสุข ได้แก่ สมจริงตามพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยตา อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ น่ารัก ยั่วยวน ชวนให้กำหนัด ละถึง ภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าประการนี้แล